วันนี้เรามาเจอกันในโหมดของ DIY นะครับ หรือว่า Do it yourself นะครับ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าทำด้วยตัวเองนะครับ วันนี้จะทำอะไร จากคลิปก่อนที่ผม รีวิวเรื่อง หัวแชมพู N70 ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการละลาย นะครับ จะมาละลายเอาไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้ มันเสื่อมสภาพนะครับ ของพวกนี้มัน มีอายุของมันนะครับ ถ้าเรา เอาไว้นานมันก็จะเสื่อมสภาพ วิธีการก็คือว่าผมก็จะตัด เทเข้าไปเลย นะครับ ทั้งหมดเลย1กิโลเนี่ย ผมจะเทเข้าไปเลยทั้งหมด1กิโลนะครับในทั้งหมดถุงเนี่ย1กิโล นะครับ เอาไปเลยเรียดออกให้หมดเสียดายของดี ผมตั้งใจที่จะรีดออกอาจจะเสียเวลานิดนึง ทำให้ดูทุกขั้นตอนอย่างละเอียด นะครับ ละเอียดถึงขนาดว่า เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้เลย ตอนที่ผมทำเริ่มหัดทำครั้งแรกเนี่ย ไม่ได้ ยังไม่ได้คุ้นเคยกับ YouTube ไม่คุ้นเคยกับ สื่อโซเชียลทั้งหลายนะครับ ก็เลยไม่ได้ดู ตัวอย่างของคนอื่นเขา ก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง นะครับ เราได้แบบนี้แล้ว นะครับ มืดไปนิดนึง ค่อนข้างมืด นะครับพอได้แบบนี้แล้ว ต่อไปก็ จะเติมเกลือนะครับ ผมจะเติมไปเลยนะครับ เติมเกลือหรือผงข้นนะครับ ไม่มีผงข้นก็ใช้เกลือ นะครับ เกลือแกงบ้านเรานี่แหละ นะครับ เกลือแกงนี่แหละ ของที่อยู่ในครัวเรานี่แหละ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับ สักถุงหนึ่งถุงนี้200 กรัม นะครับก็กระจายกระจายหน่อยก็ได้จะได้ง่ายต่อการคน นะครับ วัสดุคนนะครับก็จะมี นี่ครับ กระมังผิวเรียบ นะครับแล้วก็ไม้พายหรือว่า อะไรก็ได้ที่สามารถที่จะคนได้นะครับพอเท หัวแชมพู N70 เข้าไปแล้ว เติมผงข้นเข้าไปแล้วทีนี้เราก็คน ให้เข้ากัน ค่อยๆคนนะครับค่อยๆคนเพื่อให้ หัวแชมพูกับ ผงข้นหรือเกลือแกงเนี่ย เข้ากันและเขาจะแตกตัว นะครับ พอเขาแตกตัวแล้ว นะครับในหัวแชมพู N70 เนี่ยมันจะ มีฟองอยู่ นะครับมีฟองอยู่เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคนแรงนะครับค่อยๆคนแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยได้ไม้พายแบบนี้ดีมากนะครับ เมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพผมไม่มีไม้พายผมก็ใช้ ช้อน ขนาดใหญ่ นะครับใช้ทัพพีนะครับตักแกงนะครับ มาทำ พอมาอยู่ต่างจังหวัดมาอยู่กรุงจากย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็มีวัสดุอุปกรณ์ ธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะครับก็คือไม้เราสามารถที่จะ มาทำเป็น ไม้พายได้นะครับเอามาทำเป็นไม้กวนได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นไม้ขัดหม้อนะครับผมก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อด้วยการทำไม้พายนะครับจะเห็นว่า พอผมคนเข้าไปเนี่ย สีของเขาจะเป็นสีครีมครีม นะครับสีครีมครีม นะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้ว นะครับ ใช้ได้หมายถึงว่าเขาแตกตัวแล้ว ถามว่าทำไมผมต้องกวนแบบนี้ก่อนนะครับพูดจากประสบการณ์เช่นเดิม นะครับบางคนเขาเติมทุกอย่าง ทั้ง หัวแชมพูทั้ง ผงข้นทั้ง น้ำหรือตัวทำละลายเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับแต่จากที่ผมได้ลองใช้ดูแล้ว คิดว่าทำแบบนั้นเนี่ย มันจะ ละลายยากนะครับแล้วมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับพอเราทำได้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าพอเติมน้ำพี่น้องเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าถ้าเติมน้ำไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นก้อน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากประสบการณ์นะครับค่อยๆทำไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยแบบนี้ ให้เขาค่อยๆแตกตัวไปทีละหน่อยทีละหน่อย นะครับ หัวแชมพู1กิโลสามารถที่จะทำน้ำยาได้ถึง20ลิตรพี่น้องเชื่อไหมครับ ถ้ามาทำ DIY เองแบบนี้ นะครับถ้ามาทำ DIY แบบนี้ เราสามารถที่จะทำได้ถึง20ลิตร ลองคิดดูว่ามันประหยัดขนาดไหน และพี่น้องเข้าใจหรือยังว่าทำไมผมถึงต้องมาทำ DIY เองนะครับทำน้ำยาล้างจานเองทำน้ำยาซักผ้าเองทำน้ำแชมพูสระผมเองทำน้ำหมักเองนะครับทุกอย่างประกอบกัน กลายเป็นวิชาพึ่งตัวเอง นะครับ นี่ฮะ พอเราเติมน้ำเติมตัวทำละลายเนี่ยเขาก็จะค่อยแตกตัวแตกตัวแตกตัวนะครับ แตกตัวไปเรื่อยๆนะครับแตกตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะข้น ข้นหนืดข้นหนืดข้นหนืดนะครับวัตถุประสงค์ของผมในคลิปนี้ก็คือมาตีน้ำยาหัวแชมพูเนี่ย ให้มันแตกตัวเอาไว้ พร้อมใช้งานนะครับพูดง่ายๆว่าหัวแชมพูแบบเหลวนะครับถ้าผมไม่รีบเอามาทำแบบนี้ แล้วเก็บทิ้งไว้ในถุงนั่นน่ะที่ผมซื้อมาเนี่ย นะครับตอนนี้ก็เติมได้เยอะแล้ว ถ้าผมทิ้งไว้เฉยๆมันจะเหลวนะครับมันจะเสื่อมสภาพนะครับเมื่อก่อนผมไม่รู้ ผมซื้อมาแล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นใช้ไปทีละนิดทีละนิดพอส่วนที่เหลือเขาเหลวนะครับทีนี้ก็ เขาก็ ไม่ได้ผลใช้แล้วมันเหลวใช้ มันไม่ข้นเท่าที่ควรนะครับก็คือเขาเสื่อมสภาพนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาเรียนรู้อ๋อเอามาเนี่ยผมจะต้องรีบมา ผสมกับ ผงข้น นะครับหรือว่าผง หรือว่าเกลือแกงบ้านเราเนี่ย เอาไว้ก่อนนะครับให้เขาเหลวไว้ก่อนให้เขารวมตัวกันเหลวๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อย จะทำอะไรก็ค่อยต่อยอดนะครับเปรียบเสมือนนะครับ เหมือนพริกแกงนะครับอันนี้คือพริกแกงนะครับทำแล้วเหมือนพริกแกงนะครับ พริกแกงจะทำอะไรต่อเราจะเอาไปผัดจะเอาไปแกงจะเอาไปอะไรนะครับ คือการต่อยอดนะครับ ผมเปรียบเทียบเฉยๆนะครับให้เห็นภาพว่าทำไมผมถึงจะต้องมากวนน้ำยาล้างจานไว้ก่อนน้ำหัวแชมพูเอาไว้ก่อนนะครับพี่น้องเห็นไหมครับยิ่งกวนมันก็ยิ่งข้นยิ่งกวนมันก็ยิ่งข้นนะครับ พอเติมน้ำเข้าไปมันก็จะยิ่งข้นเดี๋ยวผมจะต้องเติมน้ำอีกนะครับเพื่อให้ มันเหลวพอที่จะ เทใส่บรรจุภัณฑ์ได้ นะครับใส่ขวดใส่อะไรไว้ นะครับ อ้าวเทหมดเลยแล้วกันเพราะว่าเขาแตกตัวแล้ว ถ้าเรายังไม่กวนให้ก็แตกตัวตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะใส่น้ำในปริมาณเยอะแบบนี้ ลำบากนะพี่น้อง ลำบากยังไงลำบากเพราะว่ามันจะจับตัวกันเป็นก้อน นะครับแต่พอผมผสมกันแบบนี้แล้ว มันไม่เป็นก้อนแล้วคราวนี้นะครับมันจะยิ่งหนืดนะครับมันจะยิ่งหนืดเห็นไหมมันจะหมุนตามเนี่ยแทนที่มันจะแตกตัวมันจะหมุนตามถ้าเกิดว่าเรา ไม่ตีเขาให้ ไม่กวนเขาให้มันเข้ากันก่อนระหว่าง ผงข้นกับหัวแชมพูเนี่ยครับ นะครับนี่คือประสบการณ์เขาจะสอนเราเองประสบการณ์หน้างานนะครับ เราทำไปทำไปเดี๋ยวเราก็จะเกิดความรู้เกิดความชำนาญของเราเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ดูคนอื่นและทำตามคนอื่นได้หมดทุกกระเบียดนิ้วนะครับเหมือนกับการเรียนหนังสือนะครับเรียนไว้แต่เพียงหลักการนะครับพอมาทำจริงๆหน้างานเป็นยังไง เราต้องคิดเราต้องแก้ปัญหาเอาเอง นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อกับเพื่อนๆนะครับพอเขาแตกตัวแบบนี้ได้แล้ว จริงๆแล้วมันก็ยังข้นอยู่เนาะเนี่ยดูจะข้นหนืดมากเลย แต่ก็ยังดีกว่า ให้มันอยู่ในถุงนะครับมันหนืดเกินไปผมเทใส่ภาชนะไม่ได้แน่ๆเลยแบบนี้ นะครับมันเนี่ยดูสิครับพี่น้องเนี่ยมันหนืดมันแตกตัวมันฟูพูดง่ายๆว่ามันฟูเนี่ย ยิ่งข้นมันก็จะยิ่งหนืดยิ่งข้นมันจะยิ่งหนืด นะครับ ยิ่งข้นมันก็จะยิ่งหนืด เนี่ยครับ ยิ่งข้นมันก็จะยิ่งหนืด นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมเติมน้ำให้เต็มนี้นะครับแต่ในคลิปนี้ มันจะยาวเกินไปผมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้อง ที่อยากจะทำด้วยตัวเองนะครับ Do it self หรือว่า DIY ก็แล้วแต่นะครับ มันคือวิชาพึ่งพาตนเองอย่างหนึ่งที่ผม เรียนรู้มาเป็นเกือบ10 ปีแล้ว นะครับจนกระทั่ง ได้ กลับมาอยู่บ้านเนี่ยได้ใช้ประโยชน์มากมายเลยนะครับ ผมซื้อหัวแชมพูมา1 กิโลเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมครับในครอบครัวผมเนี่ยถ้าใช้เฉพาะครอบครัวผมเนี่ย1 ปีก็ใช้ไม่หมด นะครับ1 ปีก็ใช้ไม่หมดผมมาอยู่ ที่นี่ปีจะ2 ปีแล้วนะครับ ส่วนที่ผมทำครั้งแรกเนี่ยเพิ่งจะใช้หมดดังนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องซื้อหัวแชมพูมาทำเพิ่ม นะครับ ถ้ามันไม่ดีจริงผมจะทำเพิ่มทำไมนะครับมานำเสนอเพื่อนๆทำไมนะครับฝากให้คิดไม่ต้องเชื่อนะถ้ายังไม่ได้ลงมือทำนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ นะครับ มีสาระประโยชน์ดีๆอะไรนะครับเพื่อนๆที่มีความรู้ประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการ DIY พวกนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันใต้คลิปได้เลยนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ